ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม The Singularly Hotel and Sky Spa โรงแรมนี้ผมจะมาพักทั้งหมด สาม คืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในโรงแรมกันเลย โรงแรมนี้ครับมีจุดเด่นนะครับ ก็คือมันอยู่ติดกับ Universal Studio เลย เดินออกมาปุ๊บก็ถึงโรงแรมทันที และโรงแรมนี้มี Sky Spa อยู่ที่ชั้น สิบสี่ ด้วยนะครับ Sky Spa เนี่ยมันก็คือออนเซ็นนั่นเองนะครับ คือแขกทุกคนที่เนี่ยสามารถใช้บริการได้ฟรีเลย หากใครเดินทางมาโดยแท็กซี่นะครับ ก็สามารถเดินเป็นเรียกรถตรงนี้ได้เลย ส่วนชั้นใต้ดินของโรงแรมก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ถ้าใครเอารถมาก็นำมาจอดได้เลย แต่ว่าค่าจอดนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าล็อบบี้ชั้นหนึ่งนะครับ จะมีประตูสองชั้นครับ ที่โรงแรมก็มีตู้แลกเงินนะครับ แต่ว่าเรทเนี่ยไม่น่ารักเลย หนึ่งเยนเนี่ย อ่ะ หนึ่งบาทเนี่ยเท่ากับ สามจุดสี่แปด เยนเองนะครับ ตอนนี้ทางโรงแรมญี่ปุ่นส่วนใหญ่อะเปลี่ยนเป็นพวกของใช้ในห้องน้ำ และพวกชากาแฟก็คือให้มาหยิบเอาเองนะครับ จะไม่มีไว้ในห้องให้แล้ว อย่างอันนี้ก็จะมีหวีนะครับ มีชาเขียว มี body towel มี cotton bud มีมีดโกนหนวด มีครีมโกนหนวด แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของใช้ในห้องน้ำกับของกินนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นมาตรการที่ช่วยแบบ เอิ่ม ลดการสูญเสียทรัพยากรโดยไม่จำเป็นลงมาได้ส่วนหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นทางรอคิวขึ้นลิฟต์นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะ Universal เลิกแล้วก็คือทำให้คนค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาชั้นเจ็ด ซึ่งเป็นชั้นที่ผมมาพักในวันนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดินมาตามทางเดินเลยนะครับ อันนี้เป็นทางเดินไปที่ห้องพักนะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยครับ อันนี้เพิ่นว่าลมเข้าว่าผมขึ้นมาเปิดหน้าต่างไปแล้วรอบนึง ตอนนี้เข้ามาในห้องพักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูในห้องกันเลย บรรยากาศในห้องนะครับ ก็จะมีทีวีให้หนึ่งเครื่อง คือทีวีเครื่องนี้มันไม่ได้มีเอาไว้ดูหนังอย่างเดียวนะครับ แต่มันจะบอกข้อมูลต่างๆภายในโรงแรมด้วย ที่สำคัญมากๆนะครับ อย่างเช่นว่าสปากับห้องอาหารเนี่ย คือคนมันแน่นแค่ไหน เพราะว่าสปามันจะคนแน่นมากหลังจาก Universal ปิดนะครับ แล้วห้องอาหารก็จะคนแน่นมากๆ ก่อนที่ Universal จะเริ่มนะครับ แต่เมื่อ Universal เปิดอะคนมันก็จะน้อยครับ แล้วก็มีรองเท้าให้ใส่ในห้องได้นะครับ สองคู่ แต่ที่เนี่ยน่าจะรักโลกร้อนเลยนิดนึง เพราะไม่ได้ให้แบบใช้แล้วทิ้งนะครับ คือให้แบบเป็น reuse แล้วก็อย่างผมอันเนี้ยเลือกแบบเป็นเตียงคู่นะครับ สองเตียง แล้วก็ข้างในก็จะมีคล้ายๆกับโซฟาเบดให้นั่งเล่นได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็น แต่ว่าที่เนี่ยไม่มีน้ำให้นะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้กินน้ำจากในห้องน้ำได้เลย แต่ว่าน้ำที่เนี่ยผมลองทานดูแล้วผมว่ารสชาติมันดีกว่าที่โตเกียวนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำร้อนด้วย แล้วก็ไอซ์บักเก็ต ก็คือเขาอาจจะมีตู้กดน้ำแข็งให้นะครับ คือให้ประมาณว่าชั้นเว้นชั้นนะอย่างชั้นผมมันไม่มีก็ต้องไปกดที่ชั้นอื่น ในห้องน้ำนะครับก็มีโถสุขภัณฑ์แบบมาตรฐานสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ คือมีครบทุกฟังก์ชันเลยอะแล้วก็เนี่ยครับให้กดน้ำตรงนี้ทานเอาได้เลย แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ มีอ่างอาบน้ำ คืออาจจะดูไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าถือว่ารวมๆเนี่ยสะอาดดูดีเลย ในส่วนของห้องพักของโรงแรมเนี้ยที่ผมชอบมากๆเลยก็คือหน้าต่างมันเปิดได้ เพราะว่าปกติโรงแรมในญี่ปุ่นเนี่ยหลายๆที่มันเปิดหน้าต่างไม่ได้จริงๆนะ แล้วแบบเรามาอากาศดีๆเราก็อยากจะเปิดหน้าต่างรับอากาศบริสุทธิ์นอนแบบเปิดหน้าต่างบ้างใช่ไหม เพราะว่าไทยอ่ะร้อนแล้วก็แบบอากาศอาจจะไม่ค่อยสะอาด แต่ตอนนี้มันกลางคืนแล้วก็คืออาจจะมองไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงผมมาถ่ายกลางวันให้ดูอีกทีนะครับ ก็น่าจะเป็นที่โอซาก้าเบย์นะครับตรงนี้ ปลั๊กไฟที่นี่มีให้เยอะแต่มันก็จะเหมือนโรงแรมญี่ปุ่นโดยทั่วๆไปนะครับ ก็คือเป็นสองขาแบบแบน คือถ้าเกิดใครไม่ได้เตรียมแบบแบนมาก็ใช้ไม่ได้ แต่ว่าไปขอยืมได้แต่ต้องเสียค่ามัดจำ หนึ่งพัน เยนแต่ผมเตรียมมาครบแล้ว บนเตียงนะครับทางโรงแรมก็จะมีวางชุดสำหรับออนเซ็นสปาให้ทั้งหมดสองชุดด้วยกัน ส่วนตรงเนี้ยถ้าใครเห็นว่าทำไมผมถึงจองสองเตียงทั้งที่มาคนเดียวเนี่ย เพราะว่าผมอะสะดวกกับการที่แบบ เออมันแบบเอากระเป๋าเดินทางหนึ่งใบเนี่ยคือกางไว้บนเตียงเลยแล้วมันก็จะหยิบของสะดวก เพราะว่ายังไงเราอะก็มาคนเดียวนอนเตียงเล็กเตียงใหญ่มันก็เหมือนเหมือนกันอะ โรงแรมเนี้ยเขาห้ามสูบบุหรี่ทุกห้องนะครับ จะสูบได้ต้องไปที่ชั้นหนึ่งก็คือล็อบบี้เลย แล้วก็ต้องออกไปด้านนอกอาคาร และอีกที่หนึ่งก็คือชั้นสิบสี่ ซึ่งเป็นสกายสปา ก็จะมีห้องสูบบุหรี่ให้โดยเฉพาะ แล้วก็พอเข้าโรงแรมแล้วเนี่ยเขาจะให้การ์ดของผู้ชายสีม่วงนะครับ แล้วก็ของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นสีส้ม ก็คือสองใบเนี้ยมันเอาเข้าไว้เข้าสกายสปา อย่างผู้หญิงอ่ะก็ต้องไปห้องออนเซ็นของผู้หญิง ผู้ชายก็ต้องไปของห้องผู้ชายนะครับ เวลาใช้ออนเซ็นเนี่ยครับ คือมันไม่ใช่ว่าถ้าใครมาพักโรงแรมจะใช้ออนเซ็นตอนไหนก็ได้นะครับ คือมันมีเวลาของมัน อย่างเช่นมาตรฐานโรงแรมอ่ะ ตรงนี้จะเป็นบ่ายสามถึงสิบเอ็ดโมง ฟังไม่ผิดนะครับ คือบ่ายสามถึงสิบเอ็ดโมง อ่ะทีเนี้ยมันทำไมบ่ายสามถึงสิบเอ็ดโมงใช่ไหม เพราะว่าเขาจะให้ใช้ช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปแล้วเปิดยาวถึงเช้าอะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายสามคือแขกใหม่ๆก็จะเข้ามาเช็คอินใช่ไหม
ข้อมูลในทีวีเนี่ยผมว่าเจ๋งนะ คือมันมีอ่ะฟรี Wi-Fi อย่างเงี้ย คือเราก็รู้ได้เลยว่าเอ่อ select เอส เอส ไอ ดี ของเราคืออะไร แล้วก็ password ของเราคืออะไร แล้วก็ที่มันดีมากๆเลยเนี่ยคือ cloud situation ก็คือห้องอาหารเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าอย่างพรุ่งเนี้ยคือช่วงที่แบบคนน้อยๆเนี่ยก็คือเจ็ดโมงถึงแปดโมง คือถ้าใครไม่อยากเจอคนเยอะก็ต้องไปกินก่อนแปดโมง แล้วก็จะเป็นช่วงที่แบบ อ่ามีคนพอสมควรเนี่ยแปดโมงถึงแปดโมงครึ่ง แล้วก็แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปถึงสิบโมงเนี่ยคือคนจะเยอะมาก แล้วก็อีกเมนูนึงเนี่ยที่ผมว่ามีประโยชน์แล้วก็เจ๋งเลยอ่ะคือ Healing Music Healing Music เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับ White Noise คือบางคนเนี่ยจะนอนมันต้องมีเสียงแบบกล่อมอะไรเงี้ยช่วยใช่ไหมครับ ก็คือเขาก็มีบริการให้เลย ก็อ่ะฟังดูคร่าวๆนิดนึง แต่ว่าเขาจะไม่ให้เร่งเสียงเกิน ยี่สิบเจ็ด เพราะว่าอาจจะหนวกหูห้องข้างๆได้
โอเค ผมว่าน้ำมันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะไปกดน้ำแข็งก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูออนเซ็นสปาข้างบนนะครับ อันนี้ก็กำลังกดน้ำแข็งอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนชุดเรียบร้อยก็เตรียมตัวไปออนเซ็นนะครับ คือที่เนี่ยคนจะใช้ออนเซ็นเยอะมากไม่เหมือนโรงแรมในประเทศไทยที่บางทีแบบพวกอุปกรณ์ฟิตเนสหรือว่าสปาเงี้ยคนเข้าน้อยมาก แต่ที่เนี่ยคนใช้กันจนโอ้โหแบบแน่นเอียดเลย คือแบบเด็กห้าขวบหกขวบอ่ะผมก็เห็นเขาเปลี่ยนชุดเตรียมออนเซ็นแล้วอ่ะเขามีชุดให้เด็กด้วยนะครับ
이십이 절 이하.
เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ตอนนี้พามาชมสปาชั้นที่ สิบสี่ ของโรงแรม The Singulari Hotel and Spa นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Sky Spa เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูที่ห้องเล้าที่ให้นั่งเล่นกันก่อนนะ คือวิวเนี่ยแบบก็โอ้โหแบบสวยเลยแบบโอซาก้าเบย์อะอย่างชั้นนี้ก็จะมีตู้กดน้ำหลากหลายเลยนะ แล้วก็มีบะหมี่แล้วก็ขนมนะครับ เพราะว่าบางทีถ้ากลับมาดึกๆอ่ะมันแบบไม่ไม่มีอะไรกินจริงๆแถวๆเนี้ยแถวๆโซน Universal อ่ะไม่มีร้านอาหารเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับสูบบุหรี่ ห้องนี้ก็จะมีตู้ขายไอติม แล้วก็จะมีเครื่องกดน้ำแข็งกับไมโครเวฟให้ใช้บริการนะครับ อันนี้ก็มีห้อง laundry สำหรับซักแล้วก็อบผ้าได้ถ้าเกิดใครมาอยู่นานนะ ส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยอ่าเป็นสปาของผู้หญิงนะครับ แล้วก็ขวาเนี่ยเป็นของผู้ชาย เป็นออนเซ็นแต่ว่าตรงนี้เราไม่สามารถเข้าไปดูได้นะครับ คือเนี่ยผมก็แอบถ่ายมานิดนึง คือตอนแรกผมไม่เห็นว่ามีคุณลุงนั่งอยู่อ่ะ ก็เลยอ่ะเอาภาพเก็บมาฝากนิดนึง ถ่ายวิดีโอคงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดูวิวจากห้องนอนโรงแรมตอนกลางวันนะครับ นี่คือกลับมาเป็นช่วงกลางวันแล้วนะ แต่ว่าเรื่องผ้าม่านโรงแรมเนี้ยคือเป็นข้อเสียมากๆเลย คือผมว่ามันไม่ black out คือแสงเข้ามาเยอะมากเลยวันเนี้ย ผมตื่นนะหก หกโมงกว่าคือนอนตีหนึ่งนะ คือนอนน้อยมากอ่ะ คือที่ตื่นเพราะว่าแสงมันเข้าเนี่ย คือผมปิดไฟทั้งห้องแล้วนะครับ อันนี้คือแสงเข้ามาจากข้างนอกอ่ะ แสงยังเข้ามาประมาณนี้สว่างเลย อันนี้คือถ่ายตอนเก้าโมงกว่าแล้วนะ ถ้าเกิดหกโมงนี่คือพระอาทิตย์มันจะแยงเข้ามามากกว่านี้ด้วย พระอาทิตย์ส่องเต็มๆเลย อ่ะเดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ดูนิดนึง อันนี้เป็นวิวกลางวันที่บอกไว้ คือวิวก็ประมาณนี้ครับ โอซาก้าเบย์ก็ดูดีอ่ะ สวย เสียดายมันไม่ได้อยู่ติดแบบขอบแบบทะเลเลยมันมีไอ้ตรงนี้มาคั่นนิดหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยเป็นร้านอาหารตอนกลางตอนเช้านะที่โรงแรมตอนนี้ก็ประมาณเกือบแปดโมงแล้วคือคนเยอะมากเลย อันเนี้ยเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่นะ ก็คือมาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าแล้วก็คนก็เริ่มเยอะนิดนึงเนี่ย คือที่เนี่ยห้องอาหารเนี่ยเหมือนกันเลยม่านก็คือแบบบางแล้วก็แสงส่องเข้ามาเยอะร้อนนิดนึงอันนี้เป็นตัวอย่างอาหารบุฟเฟ่ที่ผมหยิบมานะครับ มีซุปมิโซะมีข้าวแกงกะหรี่มีไข่ออมเล็ต แล้วก็มีตัว chicken นะครับคือผมพยายามหยิบมาทุกอย่างเลยแล้วก็แฮมเบอร์กสเต็ก แล้วก็จะมีแฮมมีไส้กรอกมีไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องเคียงอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีสาหร่ายให้หยิบได้เต็มที่มีเต้าหู้มีไข่หวานแบบญี่ปุ่น มีเม็ดอ่ะเป็นคล้ายๆเม็ดงาให้ใส่กับเต้าหู้นะครับ มีปลาแมคเคอเรลที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีเยอะมากเลยแล้วก็ซอสสตรอเบอรี่ มีซุปหัวหอมราดสาหร่ายนะครับ เราก็จะมีคล้ายๆทาร์ตแล้วก็ผมมาราดครีมมะม่วงผสมเข้าไปแล้วก็มีลิ้นจี่มีสลัดมีข้าวโพด มีกลุ่มผักสามชนิดสี่ชนิด
แรมที่เป็น partner ของ Universal Studio Japan นะครับ ก็มีทั้งหมด แปด โรงแรมด้วยกันนะครับ โรงแรมแรกคือ Oriental Hotel Universal City โรงแรมที่ สอง คือ THE SINGULARI Hotel and Sky Spa at Universal Studio Japan ซึ่งก็เป็นโรงแรมที่ผมพักอยู่ในครั้งนี้นะครับ ทั้งหมด สาม คืนด้วยกัน โรงแรมที่ สาม เป็น The Park Front Hotel at Universal Studio Japan โรงแรมที่ สี่ คือ Hotel Kintetsu Universal City และโรงแรมที่ ห้า เป็น Hotel Keihan Universal Tower โรงแรมที่ หก เป็น Hotel Universal Port โรงแรมที่ เจ็ด คือ Hotel Universal Port Vita และโรงแรมสุดท้ายคือ River Hotel at Universal Studio Japan คือทั้ง แปด โรงแรมนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ใกล้กับ Universal แบบเดินไปได้เลย